เฮ้ ชาวโลก เมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์เตรียมส่งเจ้าตัวน้อยที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เดินทางอันไกลโพ้นข้ามดวงดาวกาแล็กซี่ เฮ้ อย่าลืมรัดเข็มขัดนะเจ้าตัวน้อย มนุษย์หลายคนต่างมีความฝันที่จะเดินทางข้ามดวงดาว แต่ด้วยเทคโนโลยีและความสามารถในปัจจุบันยังอีกห่างไกลมาก ฮือฮือ จึงต้องส่งเจ้าตัวน้อยออกไปสำรวจนอกโลก เพราะด้วยความที่เจ้าตัวน้อยนั้นแข็งแกร่งมากกอไก่ล้านตัวเลยนะ นักวิทยาศาสตร์ของเราค้นคว้าและสร้างยานอวกาศที่สามารถเดินทางข้ามดวงดาวได้ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปี แทนที่จะเป็นพันๆปี ว้าว ยานนั้นต้องยอดมากๆแน่เลย แต่ทว่ายานสำรวจดังกล่าวมีน้ำหนักเพียงไม่ถึง 1 กรัม เร่งความเร็วด้วยเลเซอร์อันทรงพลัง ที่สามารถทำความเร็วได้มากถึง 1 ใน 5 ของความเร็วแสง โห นี่มันเร็วมากเลยนะ โดยมีเป้าหมายที่จะส่งยานไป พร็อกซิมา เซนทอรี ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ใกล้โลกมากที่สุด ใช้เวลาเดินทางเพียง 25 ปีเท่านั้น โดยหวังว่าจะพบสิ่งมีชีวิตที่ดาวดวงนั้น โอ้ ฝากทักทายด้วยนะ แน่นอนว่ามนุษย์ไม่สามารถเดินทางด้วยยานอวกาศที่มีขนาดความบางเท่ากับแผ่นการ์ดได้ จึงต้องส่งสิ่งมีชีวิตที่ทนทานต่อรังสี และสามารถเข้าสู่สภาวะหยุดนิ่งได้ Tardigrade หรือเจ้าหมีน้ำตัวน้อย สิ่งมีชีวิตที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลก โดยมีขนาดเพียง 0.1 ถึง 1.5 มิลลิเมตร มันถูกพบได้ที่ยอดเขาหิมาลัยที่สูงกว่า 6,000 เมตร และใต้ทะเลลึก 4,000 เมตร สามารถทนอุณหภูมิระดับแช่แข็งได้ถึง -272.8 องศาเซลเซียส ทนได้ถึง 1 นาที และ -200 องศาเซลเซียส ทนได้ถึง 1 วันเต็ม สามารถทนอากาศร้อนได้สูงถึง 151 องศาเซลเซียส รวมไปถึงการทนรังสีเอ็กซเรย์ได้มากกว่ามนุษย์ถึง 1,000 เท่า ทนแรงดันได้สูงสุดของใต้ทะเลลึกถึง 6 เท่า และสามารถขาดน้ำได้ถึง 200 ปี และเมื่อได้รับน้ำจะกลับมาคืนชีพได้อีกครั้ง โอ้ นี่มันซอมบี้ชัดๆ สาเหตุที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้ เนื่องจากเจ้าหมีน้ำมีท่าไม้ตายที่เรียกว่าสภาวะหยุดนิ่ง ด้วยการหดตัวหดขาลดขนาดตัวเองเหลือ 1 ใน 3 เพื่อให้ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิต และลดอัตราการเผาผลาญพลังงานเมตาบอลิซึมให้เหลือเพียง 0.01% เท่านั้น การเดินทางในครั้งนี้เจ้าหมีน้ำตัวน้อยก็มีเพื่อนร่วมเดินทางด้วยนะ เฮ้ หวัดดีเพื่อน หนอนโปร่งใสที่มีขนาดเพียง 1 มิลลิเมตร ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่ากับเจ้าหมีน้ำ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกนำไปใช้ทดลองในทางวิทยาศาสตร์อยู่บ่อยครั้ง จนมนุษย์คุ้นเคยกับมันดี และที่สำคัญคือมันสามารถทนต่อสภาวะแช่แข็งได้ ซึ่งหนอนชนิดนี้เคยถูกนำไปศึกษาทั้งในและนอกสถานีอวกาศนานาชาติมาแล้ว โอ้ นี่มันแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย ศาสตราจารย์ Joel Rothman ผู้ร่วมการศึกษาการเดินทางข้ามอวกาศกล่าวว่า เราสามารถติดตามพฤติกรรมเจ้าตัวน้อยได้เมื่อบินออกจากโลกด้วยความเร็วใกล้เคียงกับแสง และสามารถตรวจสอบอัตราการเผาผลาญสรีรวิทยา การทำงานของระบบประสาท การสืบพันธุ์และอายุที่เพิ่มขึ้น การทดลองส่วนใหญ่ที่สามารถทำกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ได้ในห้องแลบก็สามารถทำได้ในยานอวกาศสำรวจเช่นกัน ในขณะที่พวกมันกำลังเดินทางผ่านจักรวาล ผลกระทบของการเดินทางอันยาวนานด้านชีววิทยาที่มีต่อสัตว์ สามารถนำมาคาดการณ์ไปถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับมนุษย์ได้ โอ้ ฉันฝากความหวังไว้ด้วยนะ เจ้าตัวน้อย เฮ้ ชาวโลก ขอบคุณที่รับฟัง TopTalk ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะ